ทำไมขมิ้นชัน ตามท้องตลาดสรรพคุณและออกฤทธิ์ไม่เหมือนกัน อาจารย์ณัฏฐ์ขอตอบคำถามนี้ก่อน ข้อที่หนึ่งขมิ้นชันมีหลายสายพันธุ์ ที่เราพบเจอกันบ่อยๆ เช่นขมิ้นชัน ขมิ้นอ้อย ขมิ้นขาว เป็นต้น แต่ละสายพันธุ์แต่ละพื้นที่ ให้ฤทธิ์ให้สรรพคุณไม่เหมือนกัน อย่างที่สองตำรับสมุนไพรที่นำมาปรุง ต้องใช้องค์ความรู้ของหมอที่รู้จริง ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรจริงๆ ถึงจะได้ฤทธิ์ที่สมบูรณ์ถึงจะมีประสิทธิภาพ อย่างที่สาม ขั้นตอนการผลิต วิธีนำมาสกัดที่แตกต่างกัน ต้องใช้กระบวนการที่มาตรฐาน ที่มีคุณภาพ และปลอดภัย